สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับ หวังว่าทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนี่ย ส่วนใหญ่น่าจะเป็นผู้เล่นเก่าในเกม XSHOT ใช่ไหมครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับย้อนวัยไปในวัยทารกหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นมึงก็เด็กไปกังฟูไอ้ปัญญาอ่อนอะไรอโทษทีโทษที พูดเล่นครับ ผมจะพาทุกคนนะครับย้อนไปดู 5 บั๊กในตำนานที่โคตรโกงของเกม XSHOT คิดว่าเพื่อนๆหลายคนคงน่าจะทันกันนะครับ และจะมีจุดบั๊กอะไรบ้าง ผมฝากเพื่อนๆเอามือไปแตะไลค์เบาๆให้ผมสักทีนึงแล้วกันนะฮะ คนละไม้คนละมือนะฮะ แล้วถ้าเพื่อนๆนะครับยังไม่ได้รับชมแบบ 6 จุดบั๊กในด่านต่างๆนะครับก็สามารถคลิกที่ตัว i มุมขวาบนได้เลยนะครับผมทำไว้ 2 EP แล้วนะครับผมสามารถกลับไปย้อนดูได้เด้อ และถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปชมกันเลยครับ 5 บั๊กในตำนานที่โคตรโกงของเกม XSHOT อันดับที่ 5 บั๊กมีดฟันไกล สำหรับบั๊กนี้ครับเป็นบั๊กที่ค่อนข้างจะ easy มากๆเลยครับแค่คุณมีมีดที่เห็นอยู่ในคลิปครับและอยู่ในโหมดลบดาบฮะคุณจะเป็น god ได้ทันทีเลยครับ ความเกรียนของมันก็คือ ไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลขนาดไหนครับ อยู่สุดขอบโลก หรืออยู่ที่ขอบฟ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นเพลงพี่ตูนหรือเปล่า มีดนี้ก็ฟันคุณถึงครับ ไม่เชื่อก็ดูในคลิปได้เลยฮะ
You want a piece of me? You want a piece of me? You want a piece of me? Double kill.
ไอชิบหายแม่งเกรียนเอาโปรอีก เป็นบั๊กที่ดังมากครับในสมัยก่อน แต่รู้สึกว่าจะอยู่ได้ไม่นานครับ เพราะว่าถ้าทีมงานในสมัยก่อนเนี่ยครับ ถ้ารู้ว่ามันมีบั๊กเนี่ยเขาจะรีบอัพ patch แก้ด่วนๆเลยนะ ถามว่าผมเคยเล่นไหมเหรอ ผมก็เคยเล่นนะสำหรับบั๊กนี้ครับ แต่ผมก็ไม่ได้ซื้อมีดมาเล่นเองนะครับ แบบไปเก็บของเขามาอีกทีนึงอะบั๊กนี้ก็อยู่ในช่วงประมาณปี 2014 นะครับผม ประมาณเดือนสิงหาเนาะ ก็สำหรับคนที่แบบอาจจะอยากรู้ว่าแบบมันนานยังว่าบั๊กนี้อะไรงี้ก็หาข้อมูลมาให้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาต่อกันที่อันดับที่ 4 เลยแล้วกันนะครับผม อันดับที่ 4 บั๊กกระสุนไม่จำกัด บั๊กนี้ค่อนข้างจะซับซ้อนนิดหน่อยครับ แต่ว่าเข้าใจได้ไม่ยากนะฮะ สรุปมันซับซ้อนจริงไหมเนี่ย ก็คือนะครับ เราต้องมีปืน P90 Duo นะครับ หรือจะเป็น MP5 Duo ก็ได้นะครับผม แต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาชอบเล่น P90 มากกว่านะครับ นอกจากนี้ครับไอเทมที่จำเป็นต้องมีก็คือไอเทมติดหลังที่เป็นไม้กางเขนนะครับ ที่มันเป็นของเซตแวมไพร์อะทุกคนจำได้ปะหรือถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับผม เพราะว่าเรานะครับสามารถใช้ skill สัตว์เลี้ยงนะครับ เวลาที่เรายิงคนหรือว่ายิง bot ตายเนี่ย เราจะได้กระสุนเพิ่มมา 1 เม็ดนะฮะ ก็สามารถใช้กับบั๊กปืนนี้ได้ฮะ ผมก็จะขออธิบายหลักการบั๊กของปืนนี้ง่ายๆครับ กระสุนในปืนนี้นะครับ มันมีให้ทั้งหมด100 นัดใช่ไหมครับ และถ้าเรายิง1ครั้งเนี่ย มันก็จะออก 2 เม็ดครับ แต่ถ้าคุณเนี่ยทำกระสุนให้มันเป็นเลขคี่ครับ โดยการที่ใส่ปีกไม้กางเขนเข้าไปครับ หรือไม่ว่าจะเป็นการบั๊กจาก skill สัตว์เลี้ยงครับที่บวกกระสุนขึ้นมา 1 มันก็จะทำให้กระสุนนะติดอยู่ในปืนอีก1เม็ดครับผม ทีนี้ก็จะบั๊กยิงไม่จำกัดแล้วครับผม ไม่รู้ว่าพวกมึงเข้าใจกูปะเนี่ย เอาง่ายๆก็คือกระสุนมันไม่จำกัดนั่นแหละ ส่วนจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวก็ไปดูในคลิปเลยแล้วกันนะครับผม
เอาบาเลตมา บาเลต
บาเลนให้จาก็ซอยเยอร์ไปดิ
ก็ตามในคลิปเลยครับผมกระสุนมันก็จะอยู่อย่างนี้เลยครับถ้าคุณแบบไม่ไป reload เปลี่ยนกระสุนมาใหม่อะผมจำได้เลยครับว่าไอ้บั๊กนี้ครับถ้าใครมีปืนแต่ก่อนนี่คือแบบโดนชวนลงราชางูรัวๆเลยครับผมเอาเป็นว่าผมเคยเล่นนะครับสำหรับบั๊กนี้เนาะแบบแต่ก่อนนี่คือแบบพี่ครับพี่ครับขอปืนหน่อยครับพี่บั๊กปืนให้หน่อยครับมันเป็นอะไรที่โคตรสะใจอะครับแบบยิงได้ไม่จำกัดอะบั๊กนี้ก็จะอยู่ในช่วงประมาณปี 2014 เหมือนเดิมนะครับผมเป็นปีแห่งบั๊กจริงๆนะครับแต่ว่าจะอยู่ในเดือนกุมภาพันธ์นะฮะเอาเป็นว่าถ้าใครเคยเล่นนะครับก็คอมเมนต์ไว้เหมือนเดิมนะครับผมจะเม้นแบบเป็นเรื่องสั้นเลยก็ได้นะครับเพราะว่าผมนั่งอ่านดูคอมเมนต์จริงๆนะแบบว่ามีความทรงจำที่ดีเกี่ยวกับบั๊กนี้หรือว่าอะไรก็ว่าไปนะฮะเดี๋ยวเราไปดูอันดับที่3มันต่อเลยครับ อันดับที่3ครับบั๊กด่านเฟียครับบั๊กนี้ครับเป็นบั๊กที่ทำง่ายมากครับในสมัยนี้แต่ในสมัยก่อนครับถือว่าเป็นหนึ่งบั๊กครับที่ทำได้ยากโคตรๆเลยนะและก็โกงโคตรๆเหมือนกันครับเพราะว่าบั๊กนี้ครับพวก monster ธรรมดาเนี่ยนะครับพวกลูกกระจอกอ่ะมันจะทำ damage ใส่เราไม่ได้ครับจะเว้นบอสบางตัวนะแต่บั๊กนี้ครับค่อนข้างมีเวลาจำกัดนะครับถามว่าทำไมนั่นเหรอ เพราะว่าถ้าคุณจะบั๊กจุดๆเนี้ยคุณต้องมีของโบวิ่งเล็กๆน้อยๆฮะแล้วคุณต้องมีแต้มในโหมดเฟียเนี่ย5,000เลยนะเพื่อจะไปแลกไอ้เครื่องแลกแต้มอะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่าในสมัยก่อนเนี่ย5,000มันจะได้ความสามารถพิเศษคือวิ่งไวขึ้นนะครับส่วน 15,000นี่ก็จะได้นิวเคลียร์เหมือนเดิมนะครับส่วน 40,000นี่น่าจะได้ปืนเลเซอร์นะโดยวิธีการบั๊กครับก็แสนจะง่ายแต่ทำยากฮะแม่งขัดแย้งกันอีกแล้วเดี๋ยวง่ายเดี๋ยวยากอะไรของมึงวะ ก็เดี๋ยวไปดูในคลิปเลยนะฮะ โอเคครับทุกคนก็มาดูขั้นตอนการบั๊กกันนะครับก็คือให้เรานะครับกดแลกแต้มตรงนี้ไป 5,000 ก่อนนะครับสมมติผมแลกแต้มไปแล้วนะ ซึ่งมันก็จะทำให้เราวิ่งไวขึ้นใช่ไหม เราก็วิ่งมาตรงนี้ปุ๊บ แล้วรีบวิ่งครับตรงนี้รีบวิ่งเลยนะฮะ แล้วก็กระโดดครับปุ๊บเอาไอ้เหี้ยไม่ขึ้นชิบหายละ โอเคครับเอาแม่งไม่ขึ้น <laughs> นี่ขนาดของวิ่งผมเต็มไหมเนี่ยมันก็แอบขึ้นยากอยู่นะตรงเนี้ยโอเคทุกคนมาใหม่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คิดดูว่าของวิ่งผมเต็มไหมเนี่ยยังขึ้นยากขนาดเนี้ย แต่เป็นแต่ก่อนนี้จะขนาดไหนวะมอนมันก็จะเมินเรานะดูมอนครับดูมอน เห็นปะมันก็จะไม่ตบเรานะครับก็เดี๋ยวลองมาขึ้นไปข้างบนนะครับเดี๋ยวจะดูนะครับมอนมาตบเราได้หรือเปล่านะครับ โอเคทุกคนตอนนี้มอนเดินมาแล้วนะฮะ มาแล้วมาแล้วมันเดินมาเป็นแก๊งเลยทุกคน ตบถึงปะวะไม่ถึง ไม่ถึงนะครับเห็นปะ นะครับถ้าเรานั่งอะมันไม่ถึงนะแต่ถ้ายืนลองดูที่ถึงปะ ยืนก็ไม่ถึงนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับบั๊กด่านเฟียเนาะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบั๊กด่านเฟียนะฮะบั๊กนี้ค่อนข้างดีนะครับมีประโยชน์มากนะเพราะว่ามันช่วยประหยัด F ไปเยอะมากเลยนะครับในสมัยก่อนนี้ F นี่หายากมากนะครับไม่ได้มีล้นเหลือเหมือนเป็นหมื่นเหมือนทุกวันนี้เนาะแค่100-200อันนี้ก็หรูแล้วอะแต่ก่อนอะเอาไว้ว่าถ้าใครเคยบั๊กจุดนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์ไว้หน่อยละกันนะฮะแต่ปัจจุบันอย่าไปหาทำนะครับอาจจะโดนแบนได้เลยนะ อันดับที่ 2 บั๊กปืนแรง XSHOT แต่ก่อนครับปืนที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้านะฮะมันคือ2ปืนบั๊กที่โคตรแรงครับแรงแบบปะลับปะเหลือปะลับปะหล่นคนเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงเรียกได้ว่าใครที่มีปืนนี้นะครับจะต้องมีผู้คนเนี่ยมาลายล้อมครับเกาะลงโหมดเฟียตำนานด้วยครับเพราะว่ามันเป็นปืนที่สามารถเคลียร์บอสได้อย่างง่ายดายครับและถ้ายิ่งลง4คนด้วยแล้วก็บอกเลยครับว่า easy ส่วนมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูคลิป2ปืนนี้พร้อมๆกันเลยครับ
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวครับบอสใกล้ตายแล้ว ตอนนี้เลือดอยู่ประมาณที่ 47%
เวลายิงก็มายืนอย่างเงี้ยบาง
กายชุบเลือดเอาเลเจอร์มา
แป๊บเดียว
เป็นยังไงครับสำหรับ damage ที่ท่านผู้ชมเห็นซึ่งผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจครับว่าถ้าเอาไปยิงคนเนี่ย damage มันจะแรงเท่าแบบนี้หรือเปล่านะแต่เอาเป็นว่าผมก็เคยเล่นอยู่นะครับแบบไปเกาะเบาะขอปืนเขาอะแล้วเพื่อนๆล่ะครับเคยเล่นปืนพวกนี้หรือเปล่านะครับก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนะครับ อันดับที่ 1 บั๊กเอาปืนขึ้นบนสนามมวย บั๊กที่เอาเปรียบและเก่าแก่ที่สุดในเกม XSHOT ครับคงไม่พ้นบั๊กในสนามมวยฮะด่านไนท์พลาซ่าครับจัดว่าเป็นอีกหนึ่งบั๊กครับที่ทำได้ยากโคตรๆเลยนะและถ้าทำได้เนี่ยก็เกรียนโคตรๆเช่นกันนะเรื่องการบั๊กครับผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่ามันทำยังไงนะแต่จำความได้ตอนเด็กๆเนี่ยผมเคยบั๊กอยู่รอบหนึ่งอะแต่จำไม่ได้แล้วว่ามันบั๊กยังไงสรุปกูจำได้ไหมเนี่ยนั่นน่ะดิหรือจำได้วะจำไม่ได้นั่นแหละนั่นแหละผมก็จำไม่ได้นะครับก็ว่ามันบั๊กยังไงเนาะแต่คือจำได้ว่าเคยบั๊กขึ้นไปเล่นอยู่อะ ถ้าถามว่าเกรียนไหมล่ะครับก็ค่อนข้างเกรียนเลยนะครับถ้าคนที่เขาไม่รู้มันเป็นบั๊กเนี่ยเขาอาจจะร้องโปรได้เลยนะเอาเป็นว่าถ้าคุณทันบั๊กนี้เนี่ยคุณน่าจะมีอายุมากกว่า18บวกขึ้นไปแล้วนะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าในปัจจุบันทุกวันนี้มันยังทำได้อยู่หรือเปล่านะครับส่วนมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยครับ
รู้งาน หลานงูแต่แม่งยิงไม่โดน
แต่ลูกซองแต่ยิงไม่ค่อยโดน แต่ก็ตายอย่างเดียว
ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบั๊กที่ผมรวบรวมมาทั้งหมดนะครับมาจัดอันดับให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมถ้าเพื่อนๆทันหรือว่าเคยเล่นบั๊กไหนนะครับก็สามารถพูดคุยไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมและถ้าชอบคลิปนี้นะครับคุณสามารถเป็นกำลังใจให้กับผมง่ายๆโดยการกดไลค์กด sub หรือถ้าคุณมีเพื่อนที่เล่น XSHOT ร่วมกันมานะครับก็สามารถแชร์คลิปนี้เพื่อคุณชมได้นะครับผมและสุดท้ายครับลาที่ว่าเร็วก็ต้องแพ้มานะฮะเพราะว่าเอ้ยชื่ออะไรวะมาที่ว่าเร็วก็ต้องแพ้ลานะฮะก็คือเพราะว่าลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ